อุทาหรณ์สอนใจที่ทำให้เรารู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดว่ามันไม่ได้ทำร้ายแค่คนเสพเท่านั้นแต่ยังเป็นอันตรายถึงคนรอบข้างด้วยนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับตำรวจไปปิดล้อมจับกุมชายคลั่งที่ถือมีดพยายามบุกฝ่าวงล้อมจะหนีเข้าสวนยางพาราแต่สุดท้ายไม่รอดครับถูกจับได้จากการตรวจค้นพบยาบ้ากว่าสองร้อยเม็ดไอซ์อีกจำนวนหนึ่งครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับระงับเหตุคนเมายาคลุ้มคลั่งอาละวาดพบเป็นชายอายุสามสิบเก้าปีอย่างที่เห็นครับส่งเสียงเอะอะโวยวายทำลายข้าวของภายในบ้านตำรวจต้องพยายามใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะครับสุดท้ายชายคนนี้เนี่ยเปิดประตูวิ่งถือมีดออกมาฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่หวังจะหนีเข้าสวนยางพารา เจ้าหน้าที่ต้องชักอาวุธปืนออกมาข่มขู่พร้อมกับบุกชาร์จตัวจนเกิดเหตุชุลมุนอย่างที่เห็น สุดท้ายเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวไว้ได้นะครับและพอไปตรวจค้นในบ้านพบยาบ้าสองร้อยยี่สิบเม็ดไอซ์หนัก สิบเก้าจุดศูนย์แปด กรัมจึงคุมตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ